หนึ่งสองฮุกเตะ
อันนี้เราเนี่ย
เตะ บนสองเทียบนสองเลย
ไป
บ่บังถือ บังแนวทำไมบ่บังอ่ะ
เฮ็ดตรงนี้
บน
ไม่ได้ปู่เอ้ยไม่เป็นไรเราไม่กลัวเดี๋ยวเราเลี้ยง
บน บังเออแจ๋ว
ต่อย
บังซ้ายเป็นบ่ บังซ้ายเป็นบ่ บังซ้ายเป็นบ่เอาแม่ด้วย สองเทีย บังถึงสูง เขาสับเอาบังอีก บัง บังมา แย่งเขาตาม เมียเขาอย่างเอาบัง
คนเนี่ยที่
แย่ง
คน
เขากว้างนะเขากว้าง
แต่ว่า เขาแบบมันเหลือให้หายใจเขาสิเขาจังหวะนั้นมันค่อย
บัง มันต้องเรียนฝืนด้วย ฝืนด้วย ขึ้นไปที่เห็นว่าเขาอัดฉีดได้ตอนเขาอัดฉีดตอนเขาเมื่อยนี่แหละ
ทางขวาครับมาใส่
ตอนเขาเมื่อยนี่แหละเพิ่นได้อัดฉีดอ่ะ
เข้าใจหมองขวา
มันจะตายทั้งกันสองคนเขาอยู่ได้เขาก็ได้ตัว เออ ต้องฝืนด้วยมันไห้มันด้วยมันมา เอา เอาไหมแห้งกว่านั้น
ปึ๊บมานี่
เออ โอ้เขาเป้าดีเว้ย
เร็วๆมันขวา
เบสิกเบสิก
เอาใส่
มาฐานด้วยมาฐานด้วย ครับครับ มันโอ้แจ๋วแจ๋วเอาไหมเอาไหมถอดกลับไหม โอ้ถืออยู่ไปเอาไหมถอดกลับไปงามด้วย โอ้ยแจ๋วเลย หนึ่งสองเตะขา ทางก้น บนอีก หนึ่งสองเตะเดี๋ยวเห็นไปเห็นว่า เตะได้บนสามเทียมเลยไหววะเตะล่าง ไหววะ สามเทีย ขา
ไว้
เตะ
แต่ว่าใกล้ๆนี่ต้องมาขอมา
ทำเขาเบิ้งมาให้เตะมึงเน้นถือไปแล้วเตะแล้วหักเลย
ว่าอย่างนี้เขาตี
เพราะว่าเขาย่างเขามันตกถึงข้อเลยถึงก็ตกเขาก็ เขาจะตกเขา เราโอ้ยห้องกาวแต่ว่าลองหักเตะตามเดียวเนาะหนึ่งสอง ล่าง บน โอ้ได้อยู่เว้ยสามจุดเอาหนึ่งสอง เตะ โอ้ เข่าลาหรอปะ เอาหนึ่งสองไหม
ก็จะมาขนาดก็ใครกล้า
ได้เว้ยได้เว้ยเริ่มแข็งแล้วเริ่มเป็นแล้วเว้ย